จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secret ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secret นะคะ วันนี้นะอุ๋ยก็จะพามาทำแกงส้มต้นคูนกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต้นคูนกันก่อนเลยค่ะ ว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหน นี่เลยค่ะ เขาจะเป็นก้านแบบนี้นะ แล้วก็จะยาวๆค่ะ อันนี้อุ๋ยก็จะหั่นท่อนนะ เพื่อง่ายต่อการทำนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมาแบบนี้นะ ต้นยาวๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็นำมาหั่นครึ่งแบบนี้นะ เพื่อง่ายต่อการทำค่ะ นี่เลย ต้นคูนก็หาซื้อได้เนาะ ตามร้านขายอาหารใต้เขาก็จะมีขายค่ะ หรือว่าตามตลาดทั่วไปก็มีนะ ต้นคูนแบบเนี้ย แต่ค่อนข้างที่จะหาทานยากหน่อยนะ อันนี้อุ๋ยปลูกเองค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยจะพาไปดูต้นนะ ว่าต้นคูนหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ส่วนของกุ้งค่ะ อุ๋ยจะใช้เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ นี่เลยค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการทานค่ะ อุ๋ยก็จะใช้วิธีการกรรไกรตัด เพื่อง่ายต่อการทานนะ มือจะได้ไม่เลอะค่ะ นี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกตัวเลยนะ อุ๋ยก็จะทำไว้แล้ว เรียบร้อย นี่ค่ะ ถ้าปอกเลยแล้วใส่ลงไปก็จะไม่ได้อรรถรสนะ มันจะต่างกันมากเลยค่ะ แล้วกุ้งของเราก็จะแข็งด้วยนะ การที่เราต้มทั้งเปลือกค่ะ มันจะทำให้กุ้งของเราค่ะ นุ่มไม่แข็งกระด้างนะ และยิ่งอุ่นก็ไม่แข็งค่ะ นี่เลย แบบนี้เลยนะ เราก็จะมีพริกแกงค่ะ ก็จะเป็นพริกแกงใต้นะ เป็นพริกแกงสำเร็จค่ะ วันนี้อุ๋ยใช้เป็นพริกแกงสำเร็จเนาะ กะปิค่ะ น้ำมะขามเปียก แล้วก็มะนาวค่ะ ก่อนอื่นนะ เราไปดูวิธีการก้านคูนกันก่อนค่ะ ง่ายๆเลยนะ เราปอกเลย นี่ค่ะ เราก็ลอกออกเลยค่ะ ก็จะลอกง่ายนะ ออกมาเป็นแผ่นๆเลยค่ะ แล้วเราก็ ค่ะ ลอกให้ได้แบบนี้เลยนะ ต้นคูนนี้นะคะ ปลูกไม่ยากเลยค่ะ ปลูกในกระถางมันก็ขึ้นนะ แต่เขาค่อนข้างที่จะต้นใหญ่ค่ะ เวลาปลูกก็ใช้กระถางใหญ่ๆหน่อยนะในการปลูกค่ะ เวลาหั่นนะอุ๋ยก็จะใช้วิธีการ หั่นเป็นท่อนค่ะ โดยวิธีการหั่นแบบแฉลบเนาะ ส่วนที่เป็นก้านนะเราก็อาจจะหั่นค่ะ ให้มีความกว้างขึ้นมาหน่อยนะ เราก็จะได้ก้านคูนแบบนี้ค่ะ ให้เรานำก้านคูนมาล้างก่อนนะคะ และใส่ตะกร้าค่ะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ใช้เป็นหม้อก็ได้นะ ใครจะใช้กระทะแบบอุ้ยก็ได้เลยค่ะ ใส่น้ำนะ วิธีการแกงของวันนี้ค่ะมีเทคนิคค่ะ ว่าเราจะแกงก้านคูนของเรายังไง ให้รสชาติกลมกล่อมและเข้มข้นนะ ด้วยการที่รอค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนเลยนะ นี่ค่ะ เมื่อน้ำเริ่มร้อนแล้วนะผมก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ2ช้อนชาค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลย2ช้อนชา นี่ค่ะ เมื่อน้ำร้อนแล้วนะ ให้เราใส่ ก้านคูนลงไปเลยค่ะ เราจะได้รู้ปริมาณนะ การใส่เครื่องแกงค่ะ เดี๋ยวเรารอให้ก้านคูนของเราสุกค่ะ ให้เพื่อนนะ หลังจากที่เราต้มมาสักพักหนึ่งสังเกตดูค่ะว่าน้ำเยอะเกินไปนะเนี่ยค่ะ เขาเริ่มที่จะหดตัวแล้วเห็นไหมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำออกค่ะ เราจะใส่นะให้น้ำขลุกขลิกแค่นั้นค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะหดตัวอีกนะ ประมาณนี้เราก็จะได้รู้พริกแกงนะที่เราจะใส่ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ และกะปิค่ะ อุ๋ยเคยแกงต้นคูนครั้งแรกนะ ก็คือเวลาอุ๋ยแกงก็จะแกงปกติค่ะ แล้วก็ใส่ก้านคูนลงไปค่ะ พอใส่ไปแล้วทีนี้ มันหดจนเหลือน้ำแกงล้วนๆเลยค่ะ แทบจะไม่เห็นเนื้อคูนเลยนะอุ๋ยก็จะใช้วิธีแบบนี้ค่ะ ต้มก่อนเพื่อให้เขาหดตัวก่อนเราจะได้เห็นถึงปริมาณน้ำที่เราต้องใช้นะ สำหรับใครแกงครั้งแรกค่ะ เอาเทคนิคของอุ๋ยไปใช้ได้เลยนะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เราจะเห็นปริมาณน้ำที่เราถูกใจละ ไม่อย่างนั้นนะ เวลาแกงออกมาคือน้ำเยอะมาก แทบจะไม่เห็นเนื้อคูนเลยนะ ประมาณนี้เลยค่ะ ครั้งนี้นะเราก็มาชิมรสชาติเลยเนาะ เพราะว่าพริกแกงของแต่ละเจ้าหรือแต่ละบ้านเนาะอาจจะรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะออกเค็มแล้วนะ ก็จะมาใส่ส่วนของน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เพื่อตัดรสนะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนของน้ำมะขามเปียกจะให้ความเปรี้ยวที่กลมกล่อมนะ ให้ใส่น้ำมะขามเปียกในปริมาณเล็กน้อยพอค่ะ ให้มีรสชาติแบบเปรี้ยวอ่อนๆก่อนนะ ไม่ให้เปรี้ยวจัดค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้น้ำมะนาวค่ะ เป็นตัวช่วยนะ เพื่อให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะ และมีความหอมด้วยนะ นี่ค่ะ เราก็บีบมะนาวใส่มาเลย แล้วเราก็มาใส่ส่วนของ น้ำปลาลงไปเนาะ เพิ่มรสชาติค่ะ แล้วเราก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะ ช่วงในการปรุงค่ะก็จะใช้ไฟกลางนะ แต่เมื่อเราใส่กุ้งค่ะ ให้เราเร่งเป็นไฟแรงได้เลยค่ะ เพื่อให้เขาเดือดจัดแบบนี้เลยนะ แล้วเราค่อยใส่ตัวของกุ้งลงไปค่ะ มันจะทำให้น้ำแกงของเราไม่คาวนะ เราต้องใส่ตอนที่ น้ำเขานะ ร้อนเลย แล้วก็เดือดจัดเลยนะ แล้วเราก็อย่าคนค่ะ ใช้วิธีนะ เอาตะหลิวค่ะ กดลงค่ะ เพื่อรอให้เขาสุกค่ะ แกงง่ายมากเลยเนาะ ครั้งแรกหรือแกงมานะ น้ำนองเลยค่ะ แล้วมันทำให้เครื่องแกงของเราไม่เข้มข้นด้วยนะหรือก็เลยมีเทคนิคมาฝากเลยค่ะ แบบนี้เลย แกงแบบนี้รับรองค่ะว่าแกงมาน้ำเราก็จะได้ในปริมาณที่เราต้องการ และก็กำลังดีเลยค่ะ เราก็รอให้เดือด ให้กุ้งสุกค่ะ เมื่อกุ้งสุกเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้นะ เราก็จะได้แกงส้มก้านคูนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ